กาบริเอล่า คาวาลิน อดีตหวานใจของอันโตนี่ ดาวเตะแมนเชสเตอร์ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ เตรียมหาทีมใหม่ สเปอร์ ขายริชาร์ลิซอน ระดมทุนช้อปปิ้ง อังเก้ ปอสเตโกคู ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ ตกเป็นข่าวต้องการขายริชาร์ลิซอน กองหน้าทีมชาติบราซิลทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหาเงินก้อนใหญ่มาล่าตัวนักเตะเป้าหมายให้ย้ายมาร่วมทีมแทน ฟุตบอลอินไซด์นะครับ รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาว่า ปอสเตโกคู ที่ย้ายมาจากเซลติก มากุมบังเหียนสเปอร์ ไม่คิดเก็บอดีตสตาร์ทีมเอเวอร์ตันเอาไว้ใช้งานในซีซั่นหน้า เนื่องจากเขามีผลงานที่เลวร้ายกับทีมไก่เดือยทอง จากการลงเล่นให้ทีมเมืองหลวง สามสิบห้า นัด แต่ยิงได้แค่ สาม ลูก บวกกับ สี่ แอสซิสต์ ซึ่งไม่คุ้มค่าตัวที่สโมสรจ่ายไปแม้แต่น้อย ขณะเดียวกัน กุนซือออสซี่มีแผนหนึ่งเจมส์แมดิสัน กับฮาวิบาน สองขุนพลทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ตกลงสู่แชมเปี้ยนชิพ ให้ย้ายมาเสริมความแข็งแกร่งกับทีมไก่เดือยทอง จึงทำให้ริชาร์ลิซอนจะต้องย้ายออกจากทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเขาไม่อาจสร้างผลงานที่ดีพอ โดยทีมดังแห่งกรุงลอนดอน คว้าอันดับที่ แปด ในตารางพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่เลวร้ายที่สุดในสโมสรนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า อย่างไรก็ดีก่อนย้ายมาดับที่สเปอร์ กองหน้าแซมบ้าวัย ยี่สิบหก ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเอเวอร์ตัน โดยเขาลงสนามไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นัด และยิงได้ ห้าสิบสาม ประตู บวกกับ สิบสี่ แอสซิสต์ ไม่ได้อยู่ในความคิดสเปอร์ยัน ไม่ปล่อยขายซอนเฮือนมิน ให้ลีกซาอุแน่นอนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนยัน ไม่มีความคิดที่จะขายซอนเฮืองมิน ดาวเตะชาวเกาหลีใต้ออกจากทีม แม้มีข่าวลือว่าลีกเศรษฐีน้ำมันซาอุดิอาระเบีย เตรียมดูดไปเข้ากวนอีกราย ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ สโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่า ไม่มีความคิดที่จะขายซอนเฮือนมินออกจากทีม แม้มีกระแสข่าวว่าลีกซาอุดิอาระเบียเตรียมทุ่มเงินดึงหัวหอกแดนกิมจิไปร่วมทีมก็ตาม สำหรับเรื่องดังกล่าวนะครับ ได้รับการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดัง โดยเจ้าตัวได้ทวิตข้อความว่า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่มีความตั้งใจที่จะขายซอนอย่างแน่นอน แม้จะมีข่าวลือกับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผน และพวกเขาก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอในราคาที่เป็นรูปธรรมใดๆในขั้นตอนนี้ซอนดูมุ่งมั่นที่จะเล่นต่อกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เพิ่งเปิดตัวอังเก้ ปอสเตโกคู ในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งซอนฮึงบินเองก็รอคอยที่จะร่วมงานกับกุนซือออสซี่ในซีซั่นหน้า อัลเวสสะดุ้งเสี่ยงขังคุกนานถึง สิบสอง ปี สื่อของสเปนระบุว่านะครับแดเนียล อัลเวสมีสิทธิ์โดนขังคุกนานถึง สิบสอง ปี จากประเด็นที่โดนกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงสาวในไนท์คลับ โดยการพิจารณาคดีจะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ แดเนียล อัลเวสนะครับ แบ็คขวาประสบการณ์สูง มีโอกาสที่จะโดนจำคุกนานถึง สิบสอง ปี จากกรณีที่โดนกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงนิรนามในห้องน้ำของไนท์คลับแห่งหนึ่ง ตามรายงานข่าวของสื่อสเปน ดานิเอล อัลเวสนะครับ โดนจับกุมจากความผิดดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา โดยคนที่อ้างว่าเป็นเหยื่อของเขา นั้นมีอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ดาวเตะชาวบราซิเลียนพยายามยื้อข้อยุติให้มีการปล่อยตัวเขาออกจากคุกหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสมหวัง เพราะมีการกลัวกันว่าอัลเวส จะหนีกลับไปอยู่ที่บราซิล โดยที่นั่นไม่มีนโยบายการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ทั้งนี้เอลเปริโอดิโกเผยว่าคดีของอัลเวสมีคิวที่จะทำการพิจารณาคดีในศาลในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ แต่ยังไม่ได้ระบุวันที่ที่ชัดเจนอย่างแน่นอน ซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงดาวเตะวัย สี่สิบ ปี ก็อาจมีโอกาสโดนจำคุกเบาสุด ที่ หก ปี แต่ถ้าร้ายแรงที่สุด ก็นานถึง สิบสอง ปีกันเลยทีเดียว อารมณ์ร้าย อดีตแฟนแฉพฤติกรรมสุดโหดของอันโตนี่ กาบิเอล่า คาวาลิน อดีตหวานใจของอันโตนี่ ดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แจกแจงพฤติกรรมสุดโหดที่อันโตนี่เคยทำกับเธอ หลังเธอเพิ่งยื่นเรื่องฟ้องร้องอันโตนี่เมื่อไม่นานมานี้ กาเบรียล่า คาวาลิน อดีตแฟนสาวของอันโตนี่ ปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ้างว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนเคยก่อเหตุรุนแรงหลายครั้งกับเธอในช่วงที่เคยคบกับเขา ไม่กี่วันก่อน คาวาลินยื่นเรื่องฟ้องร้องอันโตนี่ว่าทำร้ายร่างกายเธอ รวมถึงเคยขู่เธอด้วย ซึ่งนั่นทำให้มันเป็นข่าวใหญ่ในระดับหนึ่ง กับที่บราซิล แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้แจกแจงรายละเอียดว่าอันโตนี่ทำอะไรบ้าง กระทั่งล่าสุดคาวาลินก็เผยกับ ยู โอ แอล เอ สปอร์เต้ สื่อรายหนึ่งว่าอันโตนี่ทั้งผลักเธอใส่รถแบบรุนแรง รวมถึงการทำลายข้าวของหลายอย่างของเธอด้วย เขาทำร้ายร่างกายฉัน เขาผลักฉันกับประตู ตอนนั้นฉันบอกกับตัวเองเลยว่าพอกันที เขาทำร้ายกระเป๋าเดินทางของฉัน เอากระเป๋าถือของฉันไป ยึดพาสปอร์ตของฉัน เขาพังโทรศัพท์มือถือของฉันด้วย เขาไม่ปล่อยฉันไปไหนเลย ฉันเป็นนักโทษตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มไปจนถึงเกือบตีสามครึ่ง ฉันมองว่ามันเป็นการจองจำ ฉันก็เคยอยากจะออกไปข้างนอก แต่เขาบอกกับฉันว่า ฉันจะไม่ได้ไปไหนจนกว่าจะลบข้อมูลทุกอย่างทิ้งไปซะ ฉันคิดว่าคุณแม่ของเขาติดต่อไปหานักกายภาพบำบัดส่วนตัวของเขา เพื่อขอความช่วยเหลือด้วย แต่ไม่มีใครควบคุมเขาได้เลย ทั้งนี้คาวาลินอ้างด้วยว่าอันโทนี่เคยขู่ว่าถ้าเธอเลิกกับเขาแล้วนั้นอันโทนี่ก็จะฆ่าเธอลูกของพวกเขารวมถึงฆ่าตัวตายตามเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ